เปิดข้างรองทรง
อ่าสวัสดีครับวันนี้มาพบเจอช่างอ้อนอีกนะครับผม
ครับ เป็นทรงผม
ตัดผมให้ศิลปิน
ช่างศิลป์บ้าน
ช่างปั้นนะครับช่างปั้นบ้านดงใหญ่แห่งบ้านดงใหญ่นะครับ
บ้านดงใหญ่ อืม ชื่อนายไก่เดชบุญ
นายไก่เดชบุญเนาะโอเคเลยเนี่ย
อืม อืม เป็นช่างที่ประจำบ้านดงใหญ่ทำทำหอหอระฆัง
อ่าเป็นช่างปั้นนะ หอระฆัง
บ้านดงใหญ่
คนนี้นะครับคนทำ
คนนี้แหละครับเป็นผู้สร้างและก็เป็นผู้กระทำผู้ลงทุนคืออาจารย์จำรัดอัฏฐกาโม
อาจารย์จำรัด อ๋ออาจารย์จำรัด
อาจารย์จำรัดอัฏฐกาโมเป็นผู้
แล้วใครคนออกแบบครับใครคนออกแบบ
คนที่นั่งอยู่นี่แหละครับ คนกำลังตัดผมนี่
หรือออกแบบร่วมกับอาจารย์
สัมภาษณ์หน่อย
ออกแบบร่วมกับอาจารย์
โอเค
ครับ
เนี่ยถูกต้องอันนี้อืมออกแบบร่วมกับอาจารย์อาจารย์มีอาจจะมีโครงสร้างแนวสร้างอะไรคิดมาก่อนเนาะ
อืม
ครับ
อืม
อาจารย์มีแนวสร้างแนวคิดขึ้นมาก่อนแล้วก็
อืม
เรียกช่างไก่มาช่วยคิดต่อเติมอะไรกันก็
เขียนแบบวางแผน
เขียนแบบวางแผนงานกันแล้วก็
จึงได้ภาพออกมาเป็นหอระฆังบ้านดงใหญ่
ทำ หอระฆังบ้านดงใหญ่นะครับนี่แหละครับมีส่วน
อืม ครับ
ชาวบ้าน
มีมีส่วนเยอะ
ครับ
ชาวบ้านเป็นทุน
อ่าชาวบ้านก็
อืม
งบประมาณก็มาจากชาวบ้านนั่นแหละ
เป็นทุน ใช่ใช่ก็ช่วยงบประมาณมาจากชาวบ้าน
อืม อืม
คนละนิดคนละน้อยคนละหน่อย
ทีนี้การได้การได้ภาพในวรรณคดีมาเนี่ยท่านคิดยังไงครับท่านถึงได้ภาพที่มาสวยจริงๆในหอระฆัง
อืม ท่านฝันได้หรือเปล่าหรือคิดยังไง
ท่านคิดยังไง ฝันได้หรือเปล่าหรือว่าดูจากตำราครับ
ตามรูปแบบเก่าๆที่ที่เขามี
อืม
มาแล้วก็
อืม
มาเขียนแบบใหม่
อืม
มาจินตนาการใหม่เพิ่มเติม
อืม
อืม ไปเอาแบบมาจากไหนครั้งแรกที่คิดอะครับ รูปทรงแบบ
รูปแบบที่มีของแล้วก็ เจ้าอาวาสเป็นคนนำเสนอ
อ๋อ จริงๆอะมันเป็นแบบยุคโรมันใช่ไหมทรงอันนี้
เป็นสัตว์ในวรรณคดีหรือเปล่าครับ
ตึกตึกเป็นจะจะเป็นทรงต่างประเทศนะ
มันเป็นกึ่งร่วมร่วมประยุกต์นะครับมันมันร่วมประยุกต์
อ่าเป็นทรงต่างประเทศเขานะ
ครับ
แต่เราเอามาร่วมประยุกต์แล้วก็
ครับมาร่วมประยุกต์
ทำเพิ่มเอาศิลปะของไทยๆไปผสมผสานไปเนาะ
ครับ
เลยกลายเป็นชิ้นใหม่เขาเรียกโมเดิร์น
อืม
อ่าการ
ตามโมเดิร์น
ผลิตทรงรูปแบบที่เป็นโมเดิร์น
อืม
รูปแบบใหม่
ประยุกต์รูปแบบใหม่มานิดนึง
ประยุกต์อืมเอาของเก่ามาผสมผสานกันนะครับแล้วก็คิด โครงสร้างมาผสมผสานกลายเป็นสิ่งใหม่
อืม
ของพวกนี้จะต้องมีคนบ้านะครับเกิดขึ้นต้องบ้า
บ้า บ้า บ้าจริง
ถึงจะมีในสิ่งที่แปลกประหลาดในโลกเกิดขึ้นมาได้
ๆครับ
ถ้าไม่มีคนกล้าทำยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ
ก็
สิ่งใหม่ๆในโลกมันจะไม่เกิดขึ้นครับ
ไม่เกิดขึ้นอืม
จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้
อืม อืม
อ่า
ดังตัวอย่างตัดผมให้ดูนี้ทรงผม
ถูกต้องครับ
อ่า
เดิมๆเขาเรียกว่าทรงอเมริกันยาว
อ่า
แต่เรามาประยุกต์ข้างหน้าให้มันยาวขึ้นไปอีกก็เลยเป็นเปิดข้างรองทรง
อ่าเปิดสร้างรองทรง
แต่เรียกเต็ม steam ก็คือวินเทจดูจากภาพต่างประเทศมา
ถ้าถ้าทรงแบบเนี้ยถ้าหัวเขาแบบนี้ทรงหัวแบบนี้เราจะไว้ทรงไหนถึงจะดีช่างใหญ่
คือถ้าหัวแบนๆอย่างนี้เราจะต้องเปิดข้างเพื่อให้หัวหนีบลงแล้วด้านหลังเป็นรองทรงดูแล้วมันก็จะคมขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าคิ้วต่ำมันก็ต้องเหลือไว้มากๆหน่อย
อืม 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 คิ้วต่ำใช่ไหมไม่กล้าบอกเขาว่าหัวล้านหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับคิ้วต่ำต้องเหลือข้างหน้า
<laughs> มัน
ยาวที่ยาวที่สุดขนาดนี้
คือ คือในช่างเนี่ยพูดแบบ
นี่ครับ
แบบมีมิตรภาพกันนะในช่าง
นี่เราสังเกตดูว่าถ้าคิ้วต่ำ
เออคิ้วต่ำเออคิ้วต่ำ
เราดูนะครับมันต่ำจริงแต่ทีนี้
<laughs> ใช่
เราเราออกแบบเราจะต้องทำให้เขา
คนนี้ไม่ได้หัวล้านนะครับ
เออไม่ใช่หัวล้านเออแต่ทีนี้เราทำให้
อ่า อ่าอาจารย์ช่างศิลปะคนนี้ไม่ได้หัวล้านนะครับเพราะคิดมากไปหน่อยนึง
ให้ให้ ให้เป็นคนคิ้วต่ำ
ก็เลยคิ้วก็เลยต่ำลงมาใช่ไหม
ทีนี้เราก็ตัดผมเราก็ต้องเหลือคิ้วให้มันพอดี
อ่าอ่า ครับถูกต้องครับ
ครับ อันนี้แหละครับ
เป็นการพูดจาที่ให้ความรู้สึกที่ดีๆ
ไม่ ไม่ไพเราะเท่าไหร่
กับอ่าใช่ใช่ไพเราะ
เป็นมิตรครับถือว่าเป็นมิตร
เป็นมิตรต่อลูกค้าครับ
ครับจะได้เป็นมิตรกัน
อ่าทีนี้
วันหลังนะเราพูดโหพูดรุนแรงไปลูกค้าก็จะมาไหมนี่ครับ
ไม่มาไม่มาเราต้องใช้วาจาที่ไพเราะ
เขาไม่มานะ ใช่ใช่
วาจาที่ไพเราะแล้วก็พูดให้
อืม
เข้าใจว่าส่วนลึกนั้นอยู่ที่เขาไปทดลองกับแฟนเขาแต่ไอ้ส่วนตื้นๆเขินๆเราก็พูดได้อันนี้ก็ไม่ไม่ไปเบียดเบียนใคร
อ่า อ๋อส่วนลึก โอเค
ครับส่วนลึกเขาแล้วแต่เขาจะคุยกับแฟนเขา
อืม
ทีนี้คนที่ใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะคิดได้ไงเขาก็พูดอย่างนั้นเช่นตะตุงตวงตะตุงตวงตะตุงตวงเราก็ไม่รู้ภาษาเขาว่าตะตุง
อ่า
มายังไง
ใช่
ตวงมันคืออะไรอาบ
เองเนาะ
ใช่
น้ำมาหรือเปล่าอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ
ใช่
ว่าตะตุงตวง
โอ้นี่ทำให้คิดลึกอยู่เรื่อยเลยต้องไปต้องไปต้องไปคุยกับแฟนเขา
คิดลึกอยู่เรื่อยเลย แม้แต่เพลงนี้ก็ยังตะตุงตวงตะตุงตวงตะตุงตวงเขาอาบน้ำมาหรือยังก่อนจะมาร้องเพลงเขาก็เพลงนี้ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอาบน้ำมาหรือยังนะครับ
เออ ครับ อืม
เราก็รู้แค่นั้นครับขอบคุณครับอืม
เราก็รู้แค่นั้นนะ โอเคเลยครับผมครับเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับอืม ครับแต่ผมหน้าทรงนี้ครับ
ครับผม